ครับผมสำหรับใครที่ชอบกินส้มตำนะครับหรือว่าชอบกินอาหารที่มีรสเผ็ดนะครับทุกคนน่าจะทราบดีว่าอาการตอนขณะกินเนี่ยเราก็มีความสุขนะครับผมแต่ทุกคนไม่ชอบใช่ไหมครับเวลาที่หลังจากที่กินอิ่มแล้วนะครับปรากฏว่าความเผ็ดนั้นไม่หายก็คือมันยังอยู่กับเราอยู่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าทรมานบางคนอาการแย่จนถึงท้องเสียแบบนี้ก็มีครับเพราะนั้นวันนี้นะครับผมทางผมเนี่ยได้คิด product ตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่ง product ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เวลาที่เรากินเผ็ดแล้วนะครับหมดกังวลเรื่องท้องเสียหรือว่าอาการทรมานหลังจากเผ็ดไปเลยครับซึ่ง product นี้มีชื่อว่านมรสเผ็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งในนมรสเผ็ดตัวนี้นะครับก็คือจะประกอบไปด้วยนมสดครับมีโปรตีนที่ชื่อคาเซอีนครับตัวคาเซอีนเนี่ยมันจะไปดึงตัวแคปไซซินนะครับจากประสาทและกำจัดมันทิ้งจึงทำให้ความเผ็ดเนี่ยหายไปได้ครับผมส่วนประกอบที่2นะครับอันนี้สำคัญเลยก็คือกล้วยน้ำว้าดิบครับอันนี้จะเป็นสมุนไพรรสฝาดนะครับมีสารแทนนินมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่จะทำให้เราเกิดอาการท้องร่วงท้องเสียหลังจากกินเผ็ดนั่นเองครับซึ่ง2ส่วนประกอบเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วนะครับอยู่ในนมกล่องรสเผ็ดเนี่ยเพียงเรากินแค่1กล่องเท่านั้นนะครับความเผ็ดหรือว่าอาการท้องเสียก็จะหายไปเลยสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะครับผมซึ่งในตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้ที่เราคิดขึ้นมานะครับเหมาะสำหรับคนที่ ชอบกินเผ็ดโดยเฉพาะเลยหลักๆก็จะเป็นส้มตำเผ็ดอาหารรสเผ็ดครับผมกลุ่มรองนะครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไปครับที่อาจจะชอบกินอาหารรสจัดบ้างนะครับรสเผ็ดบ้างประมาณนี้ครับผมซึ่งความแตกต่างนะครับสำหรับ2 segment นี้ก็คือ segment แรกเนี่ยที่เป็นกลุ่มหลักเนี่ย ก็คือเขาจะชอบกินส้มตำเผ็ดเป็นประจำเลยส่วนกลุ่มรองนะครับชอบกินอาหารรสเผ็ดเป็นบางครั้ง สาเหตุที่เราเลือกในตัว product นี้นะครับเรามองเห็นว่าการเติบโตของแต่ละส่วนตลาดเนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์นมปัจจุบันค่อนข้างมีอัตราการเติบโตที่สูงมากครับผมข้อมูลจาก Euromonitor นะครับ International September นะครับปี 2022 มีข้อสรุปได้ว่ามูลค่าการตลาดนมสดณปัจจุบันเนี่ยในปี 2565 นะครับที่เป็นปีล่าสุดที่วิจัยออกมามีมูลค่ามากถึง 29,632 ล้านบาทซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเติบโตจาก ปีที่แล้วถึง 6.8% ครับผมจึงตลาดนมนี้ค่อนข้างสนใจแล้วก็น่าจะผลักดันผลิตภัณฑ์นมรสเผ็ดของเรานี้ได้เติบโตค่อนข้างมากครับและที่สำคัญนะครับผมกลยุทธ์ทางด้านการตลาดที่เราใช้นะครับก็จะเน้นไปที่ niche marketing เลยนะครับเพราะคนที่ชอบทานเผ็ดและไม่ชอบความทรมานหลังจากการเผ็ดเนี่ยมันยังเป็นปัญหาที่ยังไม่มีสินค้าตัวไหนแก้ปัญหาได้เลยนะครับแล้วก็ผู้คนชอบมักมองข้ามเลยเป็นช่องว่างการตลาดตอนนี้นะครับที่เราจะเข้าไปเล่นครับผมสำหรับ product ตัวนี้นะครับเรามองว่า product ของเราเนี่ยไม่ใช่ star นะครับไม่ใช่ question mark นะครับไม่ใช่ dog แต่ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามองว่าอยู่ในระดับ cash cow ครับผมเพราะว่าตลาดนมเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและมั่นคงครับและก็มีเจ้าตลาดอยู่แล้วซึ่งเติบโตเพียงปีละ 6.8% ก็ยังแบบไม่ได้พุ่งรวดเหมือนกับ star ครับยังไม่ได้น่าเป็นห่วงเหมือนกับ dog หรือว่า question mark นั่นเองนะครับเราจึงจัดอยู่ในไซส์นี้แล้วก็คู่แข่งส่วนตลาดนะครับผมของเรานั้นนะครับตามที่เราได้มีการ research ดูนะครับในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีคู่แข่งโดยตรงนะครับที่จะ ผลิตนมออกมาแล้วก็แก้รสเผ็ดแล้วก็แก้ท้องเสีย แต่ว่าก็จะเป็นคู่แข่งที่เป็นสินค้าทดแทนนะครับจำพวกนมพร้อมดื่มทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ซึ่งมีข้อแตกต่างที่ ลดความเผ็ดได้น้อยนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยลดได้เยอะก็คือจบเพียงกล่องเดียวเลย และมีคุณสมบัติที่ช่วยยับยั้งอาการท้องเสีย อันนี้ของเราเนี่ยจุดเด่นเลยนะครับ มีเจ้าเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็น่าจะ ชนะตลาดในส่วนตรงนี้ได้ครับผม เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับของเราเนี่ยข้อแตกต่างของสินค้าเราก็คือของคู่แข่งเนี่ยจะเป็น นมสดนะครับพร้อมดื่มทั่วไป ซึ่งลดความเผ็ดได้น้อยนะครับไม่ได้แก้ปัญหาตรงจุดกับปัญหาที่เราเจอครับ แต่สินค้าเรานั้นเนี่ยก็คือจะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดเลยครับเพราะสามารถดับความเผ็ดได้เพียง 1 กล่องเท่านั้นเองครับและยังป้องกันอาการท้องร่วงท้องเสียที่อาจจะเกิดตามมาด้วยนั่นเอง ในส่วนของการใช้งานที่หลากหลายนะครับ นอกจากจะเป็นนมรสเผ็ดแล้วนะครับ ยังสามารถรับประทานเป็นนมรสชาติอร่อยทั่วๆไปนะครับ ที่ทุกคนชอบดื่มกันได้ เพราะยังคงคุณสมบัติของนมเนี่ยไว้ครบถ้วนเลยนะครับ และรสชาติของนมเนี่ยยังเป็น รสนมสดเหมือนเดิมครับทำให้ลูกค้าจะสามารถดื่มเพื่ออรรถรสก็ได้นะครับ ดื่มเพื่อแก้ปัญหารสเผ็ดก็ได้ หรือว่าจะดื่มเพื่อบำรุงร่างกายของเราเองก็ย่อมได้เช่นกันครับผม แล้วก็ในส่วนของ positioning นะครับ statement นะครับ สรุปโดยย่อนะครับก็คือนมรสเผ็ดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ด แต่ไม่ชอบอาการหลังจากการเผ็ดเรื้อรังครับผม และกลุ่มคนที่ต้องการดับความเผ็ดทันทีที่มีอาการ ทั้งยังมีสรรพคุณป้องกันอาการท้องเสียท้องร่วงภายในตัว ความเผ็ดจะดับหายไปในทันทีเพียงแค่ 1 กล่อง ดื่มเท่านั้นครับผม ส่วนราคานะครับที่เราคิดไว้เนี่ยเรามองว่านมของเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษ และมีสรรพคุณทางยาเพิ่มเข้าไปด้วย จึงทำให้ต้นทุนเนี่ยมีราคาที่สูงมากกว่านมพร้อมดื่มทั่วไปนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากนะครับเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 45 บาทต่อกล่อง ถ้าเทียบกับนมในปริมาตรทั่วไปนะครับ ในประมาณ 350 มิลลิลิตรเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ 15-20 บาท แต่ของเราเป็น 45 บาท เรามองว่าลูกค้าเรายอมจ่ายเพื่อที่จะ แก้ปัญหาเรื่องความเผ็ดไม่ต้องทรมานอีก แล้วก็ช่องทางการขายนะครับ เราจะขายที่ร้านทั่วไปนะครับ จะเป็นร้านของชำต่างๆเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีโลตัสต่างๆนะครับ ไว้สำหรับช่องทางที่คนสามารถเนี่ยเดินเข้าไปซื้อได้เลย แล้วก็ช่องทางออนไลน์เนี่ยเราจะขายผ่านที่ Lazada แล้วก็ Shopee เพราะว่าจะไว้รองรับกลุ่มลูกค้าที่มีพฤติกรรมนะครับชอบสั่งสินค้าออนไลน์ แล้วก็มีส่วนลดครับผม เนื่องจากสินค้าเราเป็นสินค้าใหม่ที่ยังไม่มีคนรู้จักนะครับผมเราจึงจะทำการตลาดโดยส่งสินค้าเนี่ยให้นักรีวิวสายอาหารในการโปรโมทและทำโปรโมชั่นสั่งซื้อครั้งแรกสำหรับลูกค้าใหม่ เพื่อดึงดูดความสนใจให้ลูกค้ามาทดลองสินค้าเราครับ เมื่อลูกค้าได้ทดลองแล้วก็ชอบในสินค้าเราแล้วนะครับ เราเนี่ยจะทำแคมเปญซื้อซ้ำในส่วนลด 10%สำหรับลูกค้าเดิม และให้มีการบอกเล่าแชร์ประสบการณ์ ความประทับใจหลังจากการกินนะครับ เพื่อรับส่วนลด 10%นี้ และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ดี และก็ขยายการรับรู้แบรนด์ไปในตัวด้วยครับผม Brand Personality Dimension นะครับ เรามองว่า Product เราเนี่ยจัดอยู่ใน Excitement นะครับผมก็คือมีความน่าตื่นเต้นครับ เพราะอะไรครับก็คือความน่าตื่นเต้นตัวนี้หนึ่งก็คือสินค้าตัวเนี้ยเมื่อกินแล้วนะครับทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกพิเศษไปในตัวครับเพราะว่ากินแล้วเนี่ยอาการเผ็ดหายเป็นปลิดทิ้งเลย จากปกติที่ต้องแบบทรมานเป็น 10 นาที 20 นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมง แต่ว่าหลังจากการกินเนี่ยจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามหัศจรรย์มาก อย่างที่2นะครับผม เรามองว่านอกจากความตื่นเต้นเนี่ยลูกค้าจะได้รับความรู้สึกที่ทันสมัยครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการกินส้มตำยังมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็การเติบโตของนมก็มีมากขึ้น แต่ว่ายังไม่มี product ไหนที่นำมาแก้ความเผ็ดได้ตรงตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ collab กันได้ดีขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเรามองว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่อนข้างที่จะนำสมัยทันสมัย แล้วก็นำเทรนด์ด้วยครับผม แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำให้ product ตัวนี้นะครับ แก้ปัญหาได้ให้ทุกคนได้อย่างหมดจดนะครับ แล้วก็มีความสุขหลังจากการกินทุกครั้งนั่นเองครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อซื้อขายได้เลยนะครับ ที่ Lazada Shopee หรือว่าที่ร้าน 7-Eleven ทั่วไป กับชื่อที่ว่านมรสเผ็ด 1 กล่องจบทุกความเผ็ดนั่นเองครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ